สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับหวยลาวพัฒนานะครับ หวยลาวพัฒนาวันนี้ก็ มีวิ่งรูดที่ห้า สอง สามนะครับเด่นให้ที่สองกับห้าเด่นสองรองห้ากันสามนะครับผมจับคู่ก็มีสอง หก หก สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ สิบแปด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า สอง สอง สี่ แปด หก ห้า สาม เก้า เจ็ด แล้วก็เด่นสุดมีห้า สอง ห้า สาม สอง สามนะครับ สามตัวตรงตัดเล่นก็มีห้า สอง สามแล้วก็ห้า สี่ สามฟันขาดไปเลยจะเอาไปตัดเล่นเป็นสองตัวสามตัวก็ได้นะครับจะเอาไปตัดเล่นในช่องสี่เหลี่ยมลายขวางลายนอนลายตั้งเลยได้เลยนะครับ นี่คือหวยลาวพัฒนาครับครับผมแคปหน้าจอนะครับครับผมลาวพัฒนาวันนี้ เน้นให้ตัวไหนบ้างไปดูกันครับ ลาวพัฒนาวันนี้เน้นให้ที่สอง หก หก สาม สาม เจ็ด แปด ห้า ห้า เก้า เก้า สอง สอง สี่ ห้า สาม ครับผมนี่คือตัวเจาะตัวจับคู่ที่เด่นให้นะครับครับผมแคปหน้าจอเอาเลยครับครับผมนี่คือหวยลาวพัฒนาครับครับผมลาวพัฒนาวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับขอให้ทุกคนปังๆรวยๆถูกหวยลาวพัฒนาวันนี้นะครับขอให้ทุกคนรวยๆนะครับ